สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทำไมครับ
สวัสดีครับผม เป็นมารยาทครับผม สวัสดีครับผม6หมดเลยกลับมาอีกแล้วนะครับ กับบล็อกที่มากมายและที่สำคัญอยู่กับคุณ
ผมชื่อสโนว์ครับ เป็นตัวแทนจากร้านนัดการ์ดครับผม
ครับผมเอาแล้วคนอื่นนะครับผม
มาร่วมเปิดบล็อกในครั้งนี้คนอื่น
แล้วคนอื่นของรายการนะครับ
ไม่ว่างครับ น่าจะอยู่นครปฐมและติดหญิง
ติดหญิงนะครับครับผมเอาละเริ่มติดเลทแล้วเราติดเลทแล้วรายการเราโอเคครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาบล็อกมากมายขนาดนี้นะฮะเราจะมาเปิดบล็อกรุ่นใหม่กันคือรุ่นไหนครับ
VMAX Climax ครับผม
ว้าว
เป็นอาจจะว่าเป็นบล็อกสุดท้ายของ VMAX แต่มันยังไม่ใช่นะครับ รอดูกันต่อไป
โอเคครับ และตามสัญญานะครับ เราจะทำ challenge กัน อันนี้เราจะเป็นไฮบริดตอนนี้บอกกับว่า6หมดเลยเนาะหนักแต่โปเกมอนโปเกมอนโปเกมอนเนาะเดี๋ยวเราจะพยายามหา challenge อื่นๆแต่ตอนนี้ขอหนักโปเกมอนอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกัน
โอเค
ครับผมกฎกติกาเราจะอย่างนี้ครับ
เป็นยังไงครับ
เรามี3บล็อกคือเราหยิบมาแล้วเนาะคนละ3บล็อก เราจะเล่นวัดมูลค่าการ์ดที่อยู่ข้างในนะครับ1ยกใช้1บล็อก เราจะเล่นทั้งหมด3ยกนะครับใครได้2ยกก่อน ถือว่าชนะการ์ดที่อยู่ข้างในนะครับ เราจะคิดราคาตามเว็บ
UUT ครับผมเป็นราคาการ์ดเป็นสกุลเงินเยนนะครับ เอาไว้เช็คสินค้าในบล็อก VMAX Climax ทุกอย่างเลยครับ ทุกใบทุกแบบเลยครับผม
ครับผมและจะบอกว่ากฎนี้เนาะเราก็เรียกว่าก๊อปและเลียนแบบเลยดีกว่ามาจากร้าน iPay นะฮะ
เรามาจาก iPay ครับผม
ร้านอยู่ไหนครับ iPay อยู่ไหนครับ
ร้าน iPay อยู่ที่พหลโยธินเพชรนะครับ ลง BTS อารีมาก็เดินไปได้เลยนะครับ นิดเดียวครับผม
ครับผมแต่ว่ากด iPay แต่การเรามาจากที่
ร้านนัดการ์ดครับผม ร้านการ์ดชั้นนำเลยนะครับ
นำไปไหนครับนำไปไหนครับ
นำไปสวรรค์เลยครับ เปิดได้ทีนี้ร้องว้าวทุกคนบอกเลย
<laughs> คือรอด
รอดดีครับ
โอเค
โอ้โห คุณนี่ไม่รู้ใช่แล้วว่าอำนาจของนัดการ์ดเป็นยังไง
เป็นยังไงล่ะครับ
รอดูเลย
อ๋อเราจะวัดที่ RR ขึ้นไปนะครับเอาขอบคุณตากล้องด้วย RR SR UR Character Rare
Character Rare CSR
CSR
ทิปนา
Triple R ด้วย
Triple R ด้วยครับ ตามนี้ครับผม
โอเค Trainer นับแค่ Full Art Trainer
หัว
ใช่
ธรรมดาเราไม่นับโปเกมอนธรรมดาที่เป็นฟอยล์ก็ไม่นับ
ไม่นับครับ ไม่นับครับฟอยพิเศษไม่นับครับ
Energy
จี้พิเศษไม่นับครับ
Foil ไม่นับโอเค
Let's go ครับ ผม
Let's go ครับอ่ะยกที่1ครับ เริ่มได้ครับไป
โอเค
รอบแรกลุยบล็อก
อยู่กับบล็อกแรกนะครับผมที่เราจะมาแข่งงาน
1บล็อกมีกี่ซองครับอันนี้จะเป็นชุดพิเศษนะครับ จะไม่เหมือนชุดทั่วไป
ใช่หนึ่งบล็อกจะมีทั้งหมด 20 ซองครับ
การันตี rate ยังไงบ้างครับ
นั่นน่ะสิครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้เปิดนะครับ
เอาเป็นว่าเราไปกันพร้อมกันเลยครับผม
ยังไม่เคยเปิดเลยครับ
เปิดแล้วครับ
มันมี 20 ซองจริงวะขอนับก่อนนะ
เอาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมั่ว โหเหลือเชื่อแม่นอย่างกระจับวาง
ไม่ขาดและไม่เกินฮะอันนี้
<laughs>
rate เราดูยังไงนะเหมือนเดิมมะลองท้ายเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่รู้เลยครับ
เอาไม่ต้องลองสุดท้ายแล้วครับมาถึงก็มูเกนไดนานะครับ 3R ครับผม
โอ้โห เรียบร้อย
ตัวนี้อยู่ที่โอ้โหอยู่ไหนวะ 100 เยนครับผม
หาไม่เจอ 100 เยนครับผม
เฮ้ย เอสไม่ใช่ครับลาซิเคนเอเอครับ
อ้าว
อ้าวจบไปดิ
ผม
บาชาโม VMAX
อ้าวตอนนี้จบไปดิ
ตรงนี้จบแล้ว
อ้าว สวยแล้ว
มาเลยครับบาซิเกนเท่าไหร่ครับบาชาโม VMAX ครับผม
เท่าไหร่ครับผม
1,980 เยนครับ
โอ้
1,980 เยน โอ้โห เหลือเชื่อครับ
ไปครับต่อไปครับอุ้ยเหงาครับออกตานไปอันนี้ไปไม่ได้ครับผมไปแล้วครับเงาเงาครับผม
ไม่มีอะไรเลยฮะ เรียบร้อยฮะ ไปอย่างว่องไวนะฮะ2บล็อกอูราโอครับผมจู่โจมครั้งเดียว
เฮ้ยทำไมเขามารัวๆเลยอ่ะ
Energy Fire Foil นะครับผม
จริงๆก็แค่เช็คราคา
อ้าว CSR ครับเมลอนกับมอสโนครับผมเช็คเลยครับทีมงานครับ
เช็คเลยเหรอ
ใบนี้อาจจะแรงใบนี้อาจจะแรง
เดี๋ยวเช็คทีเดียวก็ได้อะ
เฮ้ยมี energy แทบทุกซองเลยครับเนี่ยโอ้โห
ครับผมรู้แต่ว่าเท่าที่เห็นของใช้เยอะมากเลยนะของใช้สามัญมากเขาเรียกว่า
เน้นสวยงาม
meta ใช่ไหม
ใช่ใช่บล็อกนี้จะประกอบไปด้วย meta ทุก deck เลยนะครับที่เคยเกิดขึ้นมาอาจจะมีแค่บาง
อย่างอุ้ยลาเชียอุ้ยมีฟอยล์กากเพชรด้วยฟอยล์พิเศษอ่ะดูอ่ะวิบวับเลยวิบวับ
deck เท่านั้นที่ไม่มี มารุยาคุเดะวีแม็กฮะ
ครับผมไม่มีใครฟังกูเลยอ้าวมีอาเซโรล่าด้วยลางสังหรณ์เลยครับ
น่ารักครับใบนี้ สุดยอดไปเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs>
เฮ้ยทำไมคุณมีแต่ไฟอ่ะคุณสโน
เอ้าผมเป็นสายโชติช่วงชัชวาล
ได้ข่าวว่าคุณเป็น
ตัวนี้นี่ใบที่ทำให้ผมได้รองแชมป์ใน PMCC นะครับเหลือเชื่อ
ครับผมแล้วถ้าตอนนี้ครับผม
ถ้าตอนนี้ก็ไปนอนฮะอย่าเล่นเลยฮะ
อุ้ยเห็นซองสโนแล้วอ่ะ
ต้องกินไหนนะโอ้โหเอาไปคู่กันเลยไหมครับ
มีอีก
<laughs> มี CHR ครับโอ้โห นาเกสเกตะ
นาเกสเกะซารุครับผม
ตัวนี้นี่อย่าง meta โอ้โหแล้วมา combo กับกล้องสองทางไกลเรียบร้อยเลยยิงหลัง6 feet
ตอนเนี้ยผมโดนทะลุแล้วเนี่ยคะแนนเนี่ย
เอ้ามาวัดกันที่ตอนจบคุณ
เอามาแล้วครับเซราโอล่าครับผมยังเหงาเหงาครับผม
มาอีกแล้วครับจูเปตะครับผม CHR กับเรคอซ่า V
ทำไมเขาได้โบนัสเยอะจังวะ
มารัวๆกันเลยทีเดียว
สโนโหดมากเอามาแล้ว
ยาเรยูตันครับผมใบนี้
ชิงปัญญาเราครับผม
ใบใช้งานเลย
ไม่แก้
อุ้ย
โรเกทอป
ไม่มีใครแก้อุ้ยมีใบนี้ reprint เรียกว่า art ใหม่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 
จี้อีกแล้วครับจี้ไฟฟ้าโอ้โหสวยงาม
ครับผม
จัด deck ได้แบบว่าหรูหรากันเลยทีเดียว
สองนี้ออกยาก
ต้องเป็น SR อย่างแน่นอนหรือเปล่า
เอาดูกันเลยเปล่าอ้าวโมลูเปโกะครับผมอ้าวมาครั้งกับไฟเปิลด้วยใช่ไหม
อ้าวเพี้ยน โอ้โห
เออ
แอปเปิลโอ้โห บวกกระจายเลยตอนเนี้ย
นี่สวยแล้วฮะอาจจะแพ้ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
พูดเป็นเล่นนะ
โอ้มีจีน้ำอีกแล้วครับผมออกแทบทุกซองแต่ก็ไม่ทุกซอง
ครับผม หมายถึงว่าน้ำทุกซอง
ทุกซองเลยครับ
อ๋อโอเคครับผม
มีบาชาโม่อย่างเดียว
อ้าวเงาๆเลยครับลิซาดอนอุ้ยลิซาดอนก็
อุ้ย
art ใหม่อะเนี่ย
อุ้ย
คือใครได้ไอวียูเนี่ยบอกเลยว่ายูเทคุณนับแยกใบด้วย
อ้าวเอาแล้วเอา
จริง
อ้าวชิบหายแล้ว
แล้ว อ้าวเกมตึงเกมเปลี่ยนไปแล้วครับ
ตึงเลยครับผมซองนี้ก็ยังคงเป็นเกลือต่อไปฮะ
เอาอีกแล้วบาซิเคนเอ้ยทำไมมันคนละอันเนี่ยอันนี้วะ
เอาจะเอาอันเดียวกันเลยได้ไง
เฮ้ยบ้าบอหน้านาย
ไปซองต่อไปมีโมโคโค่โอบาลุนชิบะฟีเซอร์โอ้โหแล้วแมรี่แบบฟอยพิเศษอีก
อันนี้ฟอยอ๋อฟอยกับเพชรอ้าวมาอีกแล้วครับทันเดอร์ครับแต่ร้อนเลยครับผมแก๊งเดียวกันเลยเนี่ย
เรียบร้อยฟีเซอร์ซันเดอร์
เขาบอกว่าใบนี้แพงไหมฮะใช่ไหมใบนี้เขาบอกแพง
ถ้าเป็น SR
ถ้าเป็น SR นะ
แพงครับเกือบ 20,000 เยนครับผม
ครับผมแต่ตอนนี้เราไม่มีสักเยนเลยนะฮะร้อนเลยครับผม
เฮ้ย ซองต่อไปโอ้โหเงียบมากเลยฮะไม่มีอะไรเลยมีสเปียร์เอามาน็อก
เอาเงียบเงียบก็หยุดพูดสิ
ที่พิเศษ
เอาอันนี้เงียบจริงแล้ว
<laughs> เอาคุณมาให้ผมหยุดพูดเฉย
อุ้ยมีเฮอร์เลอร์ฟอยด้วยวิบวับเลยนะโหใส่นี่แบบ
ใส่นี่ขึ้นมือแรกเลยติดดากะเพราตีปัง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 ซองนี้เหมือนจะมีนะฮะ
ครับผม มา
เรียกคอซ่าครับผมโหเป็นแบบว่าสลับด้านนะคนละ
เฮ้ย art ใหม่ปะ
art กับที่อยู่ในบล็อก
อ๋อแต่ว่าเป็น rate RR rate 3R ใช่ไหมฮะ
ใส่แล้วราคาครับ ใช่ครับ
ครับผมอุ้ยมาแล้วมาแล้วอะไรอ่ะอ้าวปิกาจู red
เฮ้ย
เอาแล้วครับเอาแล้วทีมงาน
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
มาแล้วทีมงาน
เฮ้ย อุ้ยเพลงกว่าสโนพันเยนอ่ะ
เอาแล้ว โอ้ย
เอ้ย
ไม่น่าจะแพ้แล้วบอกแรกก็แพ้แล้วครับผม
ลืมบอกนะครับบทลงโทษนะครับเราเหมาบล็อกมาขนาดนี้ฮะแน่นอนความไฮโซเราเลี้ยงอะไรฮะเป็นชานมไข่มุกราคา9 บาทแล้วก็5 บาทครับผมเพราะ
บล็อกนี้มีนิมเปียครับผมพูดมาก
ว่างบหมดแล้วครับผม
โดนไปก่อนเลย
โดนละแกะไม่ออกแล้วแป๊บนึงได้แล้วมาไม่พูดน้ำเพโอ้โหเรียบร้อยเหงาเหงาค่ะ
ยูกิโนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับยูกิมิโนโกะครับ Energy จู่โจมครั้งเดียวแบบฟอร์ครับโอ้โหสวยงามมาก
ครับผมจะบอกก่อนนะว่าการ์ดแบบอย่างเช่นแบบใบไหนนะอย่างจู่โจจี้จู่โจมครั้งเดียวนะจะไม่มีทองออกมานะมีแค่
ต้องมีอะไร
rate นี้ rate เดียวนะฮะอุ้ยคำสั่งของบอสครับ art ใหม่ครับผมแต่ว่าไม่อยู่ในกติกาของเรานะฮะ
สั่งบอสอาร์ตใหม่ครับผมโอ้โหสวยมาก ใช่ อุ้ยนิมเฟียวีครับผมแล้วก็มาพร้อมกับมอสโน
อุ้ยมีเคสนะ
CSR ครับผมที่เหลือก็เกลือ
เอาละเอาละผมว่าผมเริ่มโดนคืนแล้ว
บอกนี้เห็นจะตก
ฉากจบเลยเหรอ
อุ้ยกินตุนเฉยเลย art ใหม่อุ้ยใบนี้เป็นใบใหม่ที่ต้องใช้กันนะฮะตัวนี้เห็นเขาบอกกันการค้นพบของนักผจญภัย
ใช่เก่งมากเก่งมาก เรียบร้อยครับเกลือไปอีกหนึ่งดอกโดนโปรบาลุนธาตุไฟ
มาหน่อยลูกเร็ว ออกมาแล้วครับอุ้ยโดราพุนครับกับมิคังนะฮะแล้วก็ซามาเซนต้านะโหเหล็กๆเลยนะฮะธาตุเหล็กนี่แบบ
ร้อยฮะเรียบร้อยฮะ
แข็งแรงแน่นอน
มาทั้งซาเชียนซามาเซนต้าเลยคุณ
ครับผมต้องมาให้หมดดีครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับเกลืออีกหนึ่งซอง
เหลือกี่ซองแล้วคุณอ่ะหมดแล้วเหรอ
เหลืออีก2ซองครับ
อุ้ยใหม่แล้วใหม่แล้วเอาแล้วอ๋อเรวซ่าเลยเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลยครับ
อุ้ยยูริเบิลด้วย
ไปดีถ้าออกมา SR นี่น่าจะชนะไปเลยนะครับเนี่ย
ครับผมเท่าไหร่ฮะคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่คะแนน
22,800 เยนครับไปนี้
ครับผม
ของผมเป็น ปิกาชูวี
เอาแล้วอุ้ยชิโตคังเงะไม่สนใจแล้วอุ้ยมาแล้วโอ้โหจะขาไปอยู่กับคุณเลยครับ
แปลงเลยฮะ <laughs> VMAX ฮะซองสุดท้ายนะครับผม
มาสิบท้ายเช่นกันอ่ะผมให้คุณก่อนเลย
มีจี้ไฟฮะแล้วก็ไม่มีอะไรครับผมโหเกลือกันไปทีเดียว
โอเคครับเป็นเพื่อนกันเลยครับผมมาเช็คคะแนน
เรามาสรุปคะแนนบล็อกแรกกันดีกว่า
ไม่ต้องเช็คก็รู้ว่าใครชนะเลย
อ่ะเริ่มที่สโนว์ก่อนเริ่มที่สโนว์ก่อน
เอาแยกเป็นเหรียญๆดิ
ได้เลยได้เลย
เอาก่อน
เอาสโนว์ก่อนใช่
1,980บวกโหเหมือนสั่งอาหารเลยบวก300เป็น2280
อันนี้คือจ่ายบินอยู่
บวก 100
จ่ายค่าอาหารอยู่
เป็น2380บวกอีก100เป็น2480 300เป็น2780 นี่ตัวอะไรวะ
เหมือน นาเกตครับผมนาเกต
2780บวกนาเกต200เป็น2980บวกจูเปตะ
จูเปตะ อันนี้มันตัวคะแนนข้อสอบอยู่
200เป็น3180บวกปิกาจู100เป็น3280บวกนิวเคลียร์เป็น3380 3480เทพาซ่าเป็นอุ้ยเทพาซ่าแพงว่ะ200เยน
หุย เอามีแววชนะดิ
2680
เอาแล้ว
เกียร์ 100เป็น3780หมีแดงเป็น100เยนเป็น3880 3,880 เยนครับโอ้ไอ้นี่4ใบก็3,000เยนแล้วครับผม
38 จริงปะ
ไม่จริง
จริง
อ่ะจดก่อนสโนว์
จริงนี่ผมยอมเลยนะ
เท่าไหร่นะ
388
3880หลักพันนะ3,880 เยนครับคะแนนของสโนว์รอบแรกครับ
เราของพี่เอ็ม
ของพี่เอ็มเริ่มมาไหนก่อน
เอาปิกาจูเลย2980แล้ว
ฮะจริงเหรอ เอาเป็นว่าเราบวกกันให้รู้ว่าของอะไรนะยู
เท
เททั้งหมดเท่าไหร่ละกันเอาเป็นว่า fair play แต่ว่าคะแนนน่าจะกินขาดแล้ว
โอเคฮะโอเคเรียบร้อยฮะบ๊ายบายฮะ
โอเค
โอ้ไปโกะอ๋อมันเป็น art ธรรมดานี่หว่า
ใช่ไง
อ๋อตัวละ50เยนเอง 50 เยน50 เยน50เยนเอง
ฮะ 50 เยน หมดนี้ 50 เยน
ก็คือ 200 เยน
วันนี้200เยน
หมดนี้200เยน2980อ่ะเป็น3,180
เรามีแบกอยู่ไหน
VMAX เอา VMAX ของอันนี้ใช่ไหม 3R นะมูเกนไดนา VMAX
100เยน
100 เยนอ่ะบวกไปก่อนนะ
เป็นเท่าไหร่วะ9 3180 3280บาซิเคน
มาชโม VMAX 3 เท่าไหร่
3380 3380ละ
บวกแล้วใช่ไหม330เรโกซ่า VMAX 3R
นิโคซ่า300 เยน
ยอมครับโดนแล้วครับกินขาดครับ
3680
ไปแล้วครับ
3680เซลอร่า 2R
ไม่อยู่แล้วครับขายขี้หน้าครับเก็บแล้วครับ
100 เยน 348
ซาเชียน 2R
ตาเช่100เยน
100 เยน 3580ทันการาทันเดอร์
3 100 100 368
3680 มารุยาโคเดะ 2 ซามาเซนต้า
100เยน 3780 100เยน3880เกินละ
มอสโน CHR 300 เยนเป็น
300เยน 4180
4180 แอปเปิล CSR
แอปเปิล200เยน342 438
4380 ยาริลูตันครับ
เยนตัน 200 เยน458
ไม่แพงปะเนี่ยแพงปะเนี่ย
4580 มิคังไม่ใช่โดทาคุณ
โดยคน400เยน
4980
ยอมครับยอมครับยอมครับเป็น
โอเคครับผมชัยชนะ
ลอง
เอกฉันท์
เกมชนะ
อันแรกครับผมมาตอนนี้เรา
เป็น เอกฉันท์สุดๆ
เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนยกที่2ครับเรามีกฎพิเศษทีมงานก็อยู่ให้ทีมงานเป็นคนเลือกนะครับเป็นคนชี้ชะตาพวกเรา2คนครับ
อ่ะของพีเอ็ม
เอาแล้ววะ
ของสโนว์
เอาสลับเฉยเอา
เอา เกมพลิกอีกแล้วเราจะตั้งสกอร์นะฮะเริ่มยกใหม่เริ่มที่ศูนย์ใหม่เหมือนเดิมนะครับมีอะไรจะบอกทีมงานไหมครับถ้าสมมติว่าบล็อกนี้บล็อกของคุณที่คุณหยิบมาแล้วผมชนะครับ
ก็ทำอะไรไม่ได้ฮะเขาเลือกให้แล้วฮะก็รับกรรมไปฮะ
แป๊บนึงนะเราขวางกล้องเฉยมาแล้วครับ
สองแรกโอ้โหเกลือเลยทีเดียวเรียบร้อยช้าๆเรียบงาม
ไปแล้วครับวิวีมาแล้ววิมาอีกแล้วครับผม
ออกตันนะ
ออกตันกับ วิซาเชียน
อุ้ย
CSR
อุ้ย
ชนะเลยไหมครับซองแรกชนะเลยชนะเลยอ่ะปิดคลิป
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่
เลยปิดคลิปเลย
อุ้ยใจเย็นคุณใจเย็นคุณ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
มันอาจจะถูกมากๆก็ได้นะอุ้ยโบบาลุนมันน่ารัก
ไม่
1,780 เยนถูกไปทั้งหมด
โอ้
ไออันไหนอันไหน
คุณอย่าเพิ่งได้ใจไปนะ1,780
ซาเชียนซาเชียน
เยนนะฮะ
มาแล้วครับยาเลอีกแล้วโอ้โหไปเลยครับอันนี้บ๊ายบายครับผม
อุ้ยกาล่าโมเทรสฮะ
หุ้ยสวยอ่ะ
AA ครับผมใบ
เฮ้ย
มาแล้วอ่ะ
นี
เฮ้ย้
ยืนคู่กับใครฮะคุณดูดีๆนะฮะใครฮะ
เขาคือใครอ่ะ
เอาเขาคือตัวเอกจากในเกมเราเลยนะฮะโอ้โหยูรีครับผมน่ารักมากๆตัวนี้
ครับผม ยูริ
อ๋อ
ถ้าเป็น SR ที่แพง
ที่อยู่ Girls' Gen อ่ะนะ
มาก
อย่าคาดหวังเลยสโนว์แพงกว่า200 เยน
อ้าว
ๆอ้าวอย่างนี้เราต้องวัดกันที่อย่างอื่นปะ
เกมพลิก อ้าวเดเดเนะครับผมเดเดแฟชครับผมกับเรควาซ่าครับ
มีแฟนเหรอเอ้ยเอาเรื่องว่ะ
มิมิคิวครับมิมิคิว VMAX ครับผมเป็นการ์ดที่จะออกเฉพาะในชุดไคลแม็ก
เอาแล้วว่า
VMAX เท่านั้นนะครับ
แล้วตัววีไปไหนตัววีไปไหน
ตัว V ก็อาจจะอยู่ในบล็อกนี้ครับเฮ้ย
มีปะปกติ
มีครับ
เอาชื่นใจเอ้ามาอีกแล้วออโรราบ้าบอ
เอา
อุ้ยบัตรเรกครับผม
กันไป
3R ครับ
โอเคเกลือฮะซองนี้ไม่พูดมากฮะไปต่อเลยฮะ
เดี๋ยวทีมงานก็เช็คทีเดียวไว้ทีมงานหลังบ้านเดี๋ยวทีมงานเช็คตัวที่เป็นการ์ดใหม่ที่ออกชุดนี้ก่อนแล้วกันนะจะได้ไม่งงไปต่อครับ
เรควาซ่าฮะได้เหมือนกันนะนี่
หยุดเลยครับ โอ้ดีใจด้วยนะฮะที่เราเหมือนกันนะฮะ
ใช่ไหมคุณได้เรควาซ่าไหม
นี่ไงนี่ไง
ได้ จำได้อยู่เมื่อกี้
อุ้ยแป๊บนึงอันนี้ไว้อยู่นี่ จะบอกว่าชุดเนี้ย rate ก็ถามว่าคุ้มกว่าบล็อกปกตินะถ้าจริงๆอ่ะถูกป่ะ
เอาแน่นอน ชุดนี้ได้ V กับ V Max เยอะมากเลยฮะ
คุ้มนี่ไม่คุ้มธรรมดานะต้องคุ้มอะไรนะ
อุ้ยอินเทเลียนฮะ art นี้โคตรสวยฮะ
อุ้ย art ใหม่ โคตรสวยไม่เท่าไหร่ครับ เงาเงาครับผมไม่มีอะไรเลยตึงเด้
ตึงฮะตึงฮะมาแล้วฮะเป็นอาริอาดอสครับผมหรือว่าก็ชื่อนะเนี่ยอาริอาดอสใช่ไหมขอโทษฮะ
ครับ
<laughs> มีหมีฟ้า V Max มาด้วยนะครับผมใบนี้เมตา
ผมมีเลเวลบอลครับผมมีเลเวลบอลแต่ก็ไม่นับ
ว้าวเลเวลบอลนะสุดยอดไปเลย <laughs>
โอ้ลืมบอกจะบอกว่าการ์ดชุดใหม่ที่ reprint ผมเพิ่งสังเกตรหัสการ์ดอ่ะจะเป็นชุด S8B หมดเลยนะ S8BT หมดเลยนะฮะ run number ใหม่หมดเลยนะ
ครับผม
แล้วมันเป็นรหัสอะไร A B C D
นี่ครับ ผม มีบัตรเล็กร่างวีครับผม
รหัสละอ๋อเป็นรหัส E เลยเป็น E แล้วนะฮะ
อ้าวไม่สนใจเฉยโอเค
เราสนใจก่อนก็ได้ว่าไงนะ
<laughs> ไม่เป็นไรฮะข้ามเลยฮะ
ข้ามมาผม
ไออีมันทุกไปเปล่าแบบหมีเป็น D อะไรอย่างงี้เปล่าเป็น
ไหนลองดูลองดูของเก่าหน่อยหมีฟ้าเป็น E ป่ะรหัสเป็น E ป่ะฮะรหัส
<laughs> มีฟ้าเป็น E ครับผม
เป็น E หมดเลยนะฮะในชุดนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะเล่นได้ยาวๆนะฮะ
ดิวราดอนครับผม
แล้วซาเชียนเป็นอะไร
ซาเชียนก็เป็นเอาเป็น D Dog เฉย เราต้องดูดีๆนะฮะอย่าประมาทนะครับ อุ้ยเฮ้ยหน้าตาเหมือนกันเลยไหมอ๋อคนละอันคนละอัน
อ้าว นี่ไงตัวนี้ก็แปลงเป็น VMAX ได้ใช่ไหมของคุณนี่ตัวผมคุณได้แต่
ใช่
VMAX ไม่ได้ V ไงคุณแปลงร่างไม่ได้นะ
ผมเน้น CSR ผมเน้นของแพงครับ
อ้าวอย่างนี้นี่เอง
อ๋อแล้วเนี่ยพูดเลย
อ้าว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 
อ้าว นี่มันการที่หายากที่สุดนี่นะโหเหลือเชื่อ
ผมบอกก่อนนะฮะคุยกับทุกคนแล้วคุยกับสโนก่อนผมไปกับสโนมาที่ไหนมาวันนี้ไปงานไหนมา
ไปงานอยุธยามาครับผมเป็นงานนิทรรศการโปเกมอนครับ
แล้วที่พีคกว่าคือเขามีโชว์การ์ดเนาะแล้วตัวเนี้ยไม่เห็นเราก็สันนิษฐานใช้คำว่าพวกเรานะสันนิษฐานละกันว่าน่าจะออกยาก
เขาอาจจะเปิดไม่ได้หรืออาจจะออกยากมาก
แต่เราเป็นคนที่เปิดได้ก็ขอขิงอะครับผมเนี่ยหมั่นไส้แล้วหนึ่งบอกเลย
โอ้ยถูกกับมอเทสอีก
ๆอ้าว
จริงเหรอ
เออถูกกับ200 เยน
อ้าวอ้าวเกมเปลี่ยนเฉย
อ้าวไม่น่าจะเปลี่ยนคุณได้2 SR นะฮะไม่มีละ
แต่ต้องดูนะฮะว่า20 ซองของบล็อกนี้เกมอาจจะเปลี่ยนได้นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะนี่คือโปเกมอนการ์ดเกมนะฮะ
แน่นอนผมอาจจะโชว์2 SR ออกมาก็ได้
ครับผมอ่ะเนี่ยเหงายาวๆแล้วครับผมไปแล้ว
โทเค็นไดนาวีครับอะไรกันครับเนี่ย
ครับผม ดีใจด้วยนะฮะดีใจด้วยนะฮะอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันเดียวกันมั้ย
ตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวกันนี่
คืออันนี้บอกก่อนนะ
นิมเฟียวีแม็กครับผมน่ารัก
อันนี้เหมือนว่าเฮ้ยคุณเอาบล็อกที่แล้วมาเปิดโชว์ผมมาเนี่ยอ้าวไม่มี
ไม่มีอะไรอีกแล้วโหเหลือเชื่อเกลือครับผม
ครับผม ไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
มาให้แปลงมาให้แปลงซะหน่อยซะหน่อย
มาครบแก๊งเลยเนี่ย แต่จะบอกว่า foil layer ใหม่นี่ดูวิบวับดีนะดูวิบวับดี
วีบาครับ
โอเค
โมโคโค่ครับผมการ์ดน่ารัก
เฮ้ยอันนี้แพง
อุ้ย
ครับ
อันนี้แพงอันนี้แพง
พร้อมกับคามิซึเระด้วย
ใช่คามิซึเระก็น่ารักนะฮะ
อันนี้ จะแพงสุดแล้ว TSR
อ้าวอ้าวเกมกูไปอ้าวเสียได้แล้ว
อ้าวตัวเดียวกัน
อ้าวเดียวกัน
อะไรกันครับเนี่ย
ผมบอกเลยนะฮะ
ผมขอตัวนี้แบบตัวเดียวกันบ้างได้ไหมแต่ว่าเป็นตัวอื่นก็ได้นะขอระดับทอง
อ๋อแพงสุดเป็นดอนว่ะ
ดอนไหนดอนแดนดีนะ
ดอนดี
เราพวกเรายังไม่เจอนะฮะดอนแดนดีเราขอพาดพิงช่องหนึ่งแล้วกันนะฮะเราไม่บอกเป็นช่องเด็กแล้วกัน
เฮ้ย ชาเวิร์ส
ชื่อช่องว่าอะไรนะ DJJ ตูนเกมเมอร์คือเราพยายามพูดแบบว่าไม่ให้โดนชื่อเขาแต่น่าจะโดนแล้วเนาะเขาชอบดอนแดนดีมากขอให้น้องเขาได้และให้น้องได้ดูคลิปนี้
ยอมครับ
ไปแล้วมาแล้วอุ้ยแบ็กกี้วีแม็กครับผม
มีแม็กแพงสุดนี่นา
ดึงอะไร
แป๊บนึงนะในขณะที่ชวนคุยตัวเองก็เปิดไม่ทันแล้ว
โอ้โหมาอย่างซึมๆครับไม่มีอะไรเลยฮะซึมเกินฮะ
ยาวๆ ยาวๆเลยครับผม ใช่อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วอ๋อ happy นะเลยครับผม
Happiness
happy แล้วผม happy เลย
เรียบร้อยฮะเกลือฮะไม่ happy ฮะอันนี้น่าจะใกล้แพ้แล้วเหลือซองเดียวซองสุดท้าย
ครับผม
ซองแห่งปาฏิหาริย์หรือเปล่า
ต้อง SR เท่านั้น
ต้องเอราเท่านั้นถึงจะชนะ
คิดว่า SR เลยป่ะ
มา อุ้ยมีบอสครับผมโอ้เขาบอกว่าอันนี้มีงานวิจัยศาสตราจารย์ art ใหม่ใช่ไหมฮะพวกเราเจอกันยัง
ไม่ได้สโนไม่ได้แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
เรียบร้อยครับเป็น e off เอามาแปลงร่างฮะเรียบร้อย
ครับผมแล้วสุดท้ายอุ้ยเห็นขอบโอ้ไปเลยครับเหงาๆเลยครับผม
ลาก่อน
หมดยกที่2ครับสรุปราคาครับผมเริ่มที่
ต้องสรุปเลยเหรอ
ต้องสรุปด้วยเหรอเออนั่นแหละสิต้องสรุปด้วยเหรอ
คนดูเขาอยากดูไง
เอาที่สรุปเอาที่สรุป
อ๋อโอเค
คนดูเขาอยากดูไงอ่ะ
นับคะแนนได้เลย
โอวารุนใช่ไหมตัวแรก
ใช่ครับ
200 เยน
ตัวต่อไปอาริอาโดส
อาริอาดอสอยู่ไหนวะ200 เยน400 เยน
400 เยน
อันนี้980 เป็น
อุ้ย
1,380
1380 ชาวเวิร์ดชาวเวิร์ดอยู่ไหนวะ
1,380
ชาววันนี้คู่กับชิเงรูนะ
แน่นอน
ครับ
พระรอง
500 เยน
1,980ป่ะ
980
โอเค
ใช่เป็น 980
1980อีออฟน่าจะ100 เยนด่วนอีออฟ100 เยน2280 ตัวอะไรวะตัวอะไร
280
2080 ดิวลันดอนวี
วะ
ดิวลันดอน
มังกร
100 เยน2380
2180ดิ
เอาหรอ
ตอนแรก 2080ไง
2180 ใช่
2180มูเกนอาร์
มุกเกน 2280
2280เรียบร้อย
บัตเด็ก
บัตเด็ก150 2450
2430สิ
เอากูนับผิด
2430 เอาละ
เออ
เดวาซ่า 200
คุณดิ
2630พวกเราต้องช่วยกันบวกแล้วอ่ะมา
630 อันนี้เอาไว้ที่หลังสุดเลยน่าจะนับยากอ่ะ
ต่อไปเป็น VMAX
300 เยน
2930อ่ะ 2930 นิมเฟีย
2930แล้วนี่ตัวอะไรวะ
นิมเฟียนิมเฟีย
RR
100 เยน3480
3030ป่ะ
40
2930อ่ะ3030อ่ะอีออก VMAX ป่ะเมื่อกี้นับยัง
ใช่ไหมครับยอม100 เยน100 เยน
3130
หมีฟ้า300 เยน
3430
3430
กาล่ามอเทส
ก็ 1980
เอาละ3430อ่ะบวกเลยครับทีมงาน
เฮ้ยตัวนี้นะ3430เป็น5430ลบ20เป็น5410
5410จำไว้นะฮะเพราะว่าเราไม่มี
เรียบร้อย
short note จำไว้นะฮะ
เรียบร้อย
เริ่มที่ PM เอาเริ่มอะไรก่อนเอาเริ่ม RR ก่อนแล้วกันวูลาโอ๊ตแดง
คุณนับสองใบนี้เลยก็รู้เรื่องแล้ว
ไม่ทีมงานก็อยากรู้ไงแบบใบไหนเพราะมีหลายใบไง
เอาทีมงานทีมงานอยากรู้เอาทีมงานรู้ใครชนะหมีแดงอยู่ไหนวะ100 เยน100 เยน
100ฟีเซอร์ RR
100 เยน
200มูเกน100ป่ะ
100 เยน
300เลควาซ่า
ไป100 เยน
200 เยน
500
500แฮปปี้นัท
100
100 เยน
100
600อ่ะ 3R ก่อน600ปุ๊บอ่ะบัตเด็ก
200
800แบ็กกี้
400
1,200
1,200
100 เยน
1,300
1,300ต่อไปเริ่มซาเชียนแล้วกันซาเชียนครับ CHR ครับ
CSR
1,300เนี่ยเมื่อกี้ 1,300
1,300 1,300
เอ้ยมันเป็น CS คาเชียนเหรอ มันคือ CSR ใช่ป่ะคุยคู่คนใช่ป่ะ
CSR
CSR ที่มีฮอปปะ
ใช่
อันนี้1780
2,780ไงเอ้ย
1430ป่ะ
3,200ป่ะ
เอาละเดี๋ยวแป๊บนึงทีมงานแป๊บนึงเครื่องคิดเลขก่อนเอาเครื่องคิดเลขก่อนง่ายแล้วเอาขออนุญาตครับเมื่อกี้สุดที่1,400ใช่ป่ะ
80 ใช่เหรอใช่เปล่าจำถูกเปล่าเนี่ย
บวกใหม่ไหมบวกใหม่นี่ทำใหม่เลยนะ
<laughs>
เมื่อกี้จำได้อันนี้ 300 500
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2
12อ่ะ1,200บวกกับ1,780เป็น2,980
บวกเปาตัน300 เยน
แป๊บนึงนะ300 เยน3280
มามิเซเละ980 เยน
โอ้
เรียบร้อยแค่นี้ก็แพ้แล้วครับ
4260
แล้วก็เดเนะ680 เยน
โอ้โหมีเดนี้ด้วย
แน่นอนเดเดเชนเลยเปล่า
เรียบร้อย
แล้วก็มีได้ครับตัวไฮไลท์ของเราครับผม
1780
ฮะมัน780เองเหรอ6720ครับผม
ชนะอีก
แน่นอน
ครับผมชนะเอางี้ลองดูว่าผม
แล้วว้าว
triple แชมป์หรือเปล่าtriple win หรือเปล่านะแฮตทริกหรือเปล่า
เฮ้ย ยังจะเอาอีกเหรอ
เอาสิครับเพื่อคอนเทนต์นะครับเพราะเราต้องเรียกว่า3บล็อกเดี๋ยวคลิปมันจบเร็วไป
ได้
final round นะฮะรอบสุดท้าย
ผมให้คุณพูดทุกอย่างเลยอะ ไหนๆคุณก็จะชนะละ
โอเคผมบอกว่าเปลี่ยนจากชานมเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วกันเนาะ
ชนะแล้วชนะแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เอาไม่ได้โอเคอ๋อก็บอกว่าให้พูดทุกอย่างไงก็พูดเลย
คุณไม่ตกลงไว้ก่อน
อ๋อโอเครอบสุดท้ายผมจะเก็บ3 win ได้หรือไม่เอางี้มีข้อเสนอเพิ่มไหมถ้า3 win
ไม่มี
เอางี้ดีกว่า
ทำไมผมต้องมี
บล็อกเนี่ยมีคะแนนเท่ากับ10คะแนน
เฮ้ย
แป๊บนึงนะมึงเล่นบล็อกแรกกับบล็อก2ทำไม เราเล่นบล็อกแรกกับบล็อก2 ทำไมก่อน
เอา ผมเอาเลยนะผมเอาเลยนะผมเอาเลยนะ
ผมไม่เอาเดี๋ยวผมไม่คุ้มเอางี้ บล็อกนี้มีมูลค่า2แต้มถ้าสโนได้บล็อกที่4เอาไหมหรือไม่เอา
ไม่เอามีแค่นั้นหมดแล้ว
เอาแค่นี้เอาแค่แฮตทริกพอ
เอางี้ถ้าสโนว์เกิน10,000 เยนโซชนะเลย
เฮ้ย
ได้
เอาคิดเอาคิด
เออ
เอา
เพราะว่าเปิด 20,000 นี่คือกูที่ทำมาตั้งแต่แรกคือจบเลยนะมึงเอาแค่อันสุดท้ายมาเล่นก็คือชนะแล้ว
ก็เกิน10,000 เยนชนะเลยไงเออ
เอาคุณกล้าวัดไหมล่ะ
10,000 เยนก็10,000 เยน
เอาอยู่ๆก็รับคำท้าโฟอีฟเฉย
โอเคโอเค
โฟอีฟดิวัดปะล่ะ
เฮ้ยอยู่ๆก็โฟอีฟ
กฎกติกาครับรอบนี้ก็หยิบมาเหมือนเดิมครับ
ก็เนี่ยหยิบไปเลยตรงนั้นตรงหน้าหยิบไปเลย
โอเคเอานึกว่าจะเอา
เอางั้นเลยเหรอ ไม่สลับซะหน่อย
ไม่สลับซะหน่อยหรือว่าเอาข้างหน้าไหมมองอัพไหม
ไม่สลับไม่สลับ
เอาข้างหน้าก็ได้นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่างเงี้ยเลย
โอเค
ให้โอกาสเลือกอีกทีนึง
เดี๋ยวมันก็ไม่ได้10,000 เยนหรอก
มาเลยนะ
เอาไปเลยไปแล้วเหรอเราจะบอกว่า location นี้นะฮะไม่ใช่ที่ของพวกเราสองคนนะเราไปไล่คนอื่นด้วย
เป็นคนดีจริงๆ
แน่นอนเอาเดี๋ยวเอาออกให้หมดก่อน20 ซองเหมือนเดิมแหละสูตรก่อนเอางี้
ได้ทันเดอร์แล้วฮะใบแรกมาแล้ว
ดีใจด้วยครับผมดีใจด้วยครับ
100 เยนคุณดูถูกทันเดอร์นะเดี๋ยวตีพวกเกนตายเลยนะโอ้เกลือฮะเกลือฮะ
มาแล้วไปแล้วครับผมเงียบๆครับกูเงียบก่อนเลยครับ
อุ้ยเดี๋ยวนี้ฮะโอ้โหใบรวยนี่ผมจำได้บล็อกที่แล้วที่เปิดเรียน
โอ้โห ไปแล้วครับเฮ้ย2 ซองว่ะเงียบว่ะ
ใจเย็นของดีมันวัดกันตอนจบ
ขอดำทองอีกทีได้ไหม
เฮ้ยพอแล้ว
อ้าวโมรุไปโกยแล้วครับ
เฮ้ย
อุ้ยพร้อมกันอาเกสเกะครับผม
เฮ้ย นี่มัน God Pack หรือเปล่า
ก็ไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ามาแล้วฮะโมโคโค่ฮะโอ้โหสูตรบล็อกเมื่อกี้เลย2ใบรวย
เอาละโดนแล้วแน่เลย10,000 เยน
ถ้าได้แดนดี้ด้วยก็รวยเลย
นี่เดี๋ยวบอกถามก่อนว่าใบนี้มูลค่าสูงๆที่แบบทำให้แต้มเยอะๆอ่ะมาเอาบอกประมาณสัก2ใบก่อนแล้วกัน
PSR
อะไรก็ได้ที่มันแพงอ่ะ
หมดเลย
โอ้โหยังเกลือยังเกลือ
แพงๆมีถ้าเกิน10,000 เยนก็จะมี มียูริแน่ๆ
แน่นอนดิครับนางเอก
แล้วก็มีชาวแก๊ง มีอาเซโรล่าแค่เลยที่เกิน10,000 เยน
อาเซโรล่าอยู่แล้ว
โอเคครับผม เฮ้ยอย่าพูดดิหน้าผมสั่น
ผมเชื่อมั่นผมโอ้ยหมีแดงอะไรกันครับเนี่ย
อ้าวตะขาบอีกแล้ว
ไหนยูริอ่ะอยากได้ยูริอ่ะ
มันอยู่ในนี้
เอ้าได้ไงอ่ะซามาเซนต้าโอ้โหเงียบจัด
อ้าวปิกาจูอ้วนครับปิกาจูอ้วนครับผม
ว้าวสุดยอดไปเลยครับ
ว้าวไหม
อ่ะแล้วครับ
200 เยนครับ200 เยน200 เยนครับสุดยอดครับว้าวว้าวว้าว
จริงเหรอ
อีกออกไม่ได้
เขินเลยเนี่ย
อุ้ยไม่มีอะไรเลยฮะมีคำสั่งบอสมาหนึ่งใบแต่ว่าไม่ได้นับ
ครับผม อันนี้ก็ไม่มีครับผมเหงาเหมือนกันครับผม ไปต่อเอาแล้วตาเชียน
เฮ้ยเอ้า นกเออะไรกันครับเนี่ย
เอาละ 10,000 เยนไหมเนี่ย10,000 เยนไหมเนี่ย
เรียบร้อย
ไม่ถึงหมื่นนะนี่ไปเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยมันไม่มีใช้ไปไหนที่ไอ้10,000 เยนอยู่แล้วไอ้พวก TSR
อ๋อโอเค
ต้องเป็น SR ต้องเป็น SR เท่านั้น
ที่ถามเพื่ออะไรนะตัวเองจะได้หน้าไม่สั่น
TSR ออกตัวบอลอยู่แล้วไอ้นี่ยังไม่ถึง1,000 เยนเลย980 เยนเอง
โอ้โห980 เยน
เอาแล้วเฮ้ยขาดอีกเท่าไหร่
โอ้
9,000 กว่าเยน
โห ตึงเลยไม่มีอะไรฮะเกลือ
ไปต่อไปต่อโอ้ยทำไมอันนี้มันเหงาวะ
อุ้ย ฉีกออกมาแบบไม่ได้ตั้งใจ
แล้วเป็นไงครับ
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไปต่อหรือพอแค่นี้โอ้โหระเบิดเลยครับผมมารุมาครับผม
ก็ไปต่อ นิ่งไม่มีอะไรเลยฮะ
นิ่งดิ
มีแต่เกลือฮะ
นี่ไงนิ่งไหมล่ะ
เรียบร้อย ขออีก SR หนึ่ง
ขอเยอะไหมวะของ
ไม่เยอะนะ อันนี้ไม่เยอะนะ เชื่อว่าคุณบล็อกที่แล้วนี่ไม่เยอะเลย มีโมโคโคครับผม
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
โครแบทฮะ
เอ้ยแพ็คเดียวกันไหมอ่ะทำไม
โมโคโคไม่เกี่ยวฮะ มีออกตันด้วยฮะ
มีออกตันครับผม
เฮ้ยเขาแบบตัวแรกเลยปะเนี่ย
เอ้า ใช่โครแบทใบแรกเลยฮะ
เออไม่ใช่ตัวใหม่
ออกโคตรยากเลย
ออกยากมากเลยฮะ
ราคาแรงแน่นอน
อ๋อราคาเหรอ
แน่นอนต้องออกอยู่แล้ว
300 เยน300 เยน
300 เยน
เอา300 เยนก็แพงกว่า100 เยนนะ
อ้าวบัตรได้อีกแล้วอ้าวอ้าวออกตันครับผม
ตัวเดียวกัน เอาทำไม
ล็อตเดียวกันเลยนี่
ได้ <laughs> มา3ใบแล้วฮะ
ดีใจด้วยนะฮะอุ้ยอีออกว่ะ
อีออฟครับผม โอ้ยเกลือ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 
มาอุ้ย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 
<laughs> บล็อกนี้เค็มเกิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว
ตัวอะไร มาลาม่า
คารามาเนโลภาษาไทย แล้วก็ไฟเยอร์ครับผม คู่กับทีมแฟร์ปะ
ไม่รู้ครับ อุ้ย อาเมริกาครับ โอ้โห มาเป็นแท็กซี่
โอ้ยดีใจด้วยครับผม
แปลงร่าง
อ๋อเจโรเทค
เรควาซ่าครับผม
ซ่า ผมยอมแล้ว หลังจากที่เปิดได้แท็กซี่นี่ผมไม่หวังอะไรแล้ว
โอ้ย แป๊บนึงนะปั๊มไม่เหนื่อย
คุณถึงกับหมดพลังเลยอะ
ทีมงานครับแกแป๊บนึง
แต่เสียงสะท้อนไม่มีอะไรเลยฮะ เรียบร้อย อะไรกันครับเนี่ยนี่วันนี้
โอ้ยเฮ้ยแกะแบงค์แกะยาก
ผมต้องไปทำบุญแล้ว
พี่เขียนไม่เป็นเลย
ได้แล้วเหนื่อย
ผมต้องไปทำบุญแล้วครับแม่งวันนี้ไม่ไหวฮะ
วันนี้ไม่ไหวผมก็เอาไม่ไหวเฮ้ยทำไมอันนี้มันดูน้อยอ่ะ
โอ้ อีออฟเอามาแปลงร่างครับ เรียบร้อย เหลือกี่ซอง ผมมีความหวังไหม 3 ซอง
ผมเหลือ
ปีเอสอาร์กี่ใบแล้วอะ
4ให้เราไป3แล้วครับผม
เฮ้ยสมมติ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าใบที่สี่มาก็จบไม่ต้อง
ไปแล้ว อุ้ยนิมเฟียอันนี้มี SR ยังอ่ะยังเลยปะ
ยัง
ยังไม่มีครับ
ถ้าไม่ออกนี่เละนะฮะ
มันต้องออกอยู่แล้ว เหลือ2ซอง
อย่าให้ตลกเกมหนึ่งเยอะก็พอ
อาเรียโดสอะไรกันครับเนี่ย
เรียบร้อย
รู้สโนก่อนได้ปะตัวเองจะได้หน้าไม่สั่น
แกะได้ไหมเนี่ย
ได้แล้วเห็นว่าต้องให้มีคนทักก่อนถึงจะแกะได้ครับผมอะไรกันครับเนี่ย มาแล้วมาแล้ว อุ้ยซองสุดท้ายนะ
อ้าว ซองสุดท้ายครับผม CSR หรือเปล่า
ถ้าไม่มี SR อันนี้ไม่ใช่อันนี้ CSR โอเค
นิมเฟีย น้องมาทุกบล็อกเลยปะเนี่ย
แมรี่ไปแมรี่ไปแมรี่ไป
น้องน่ารักเนี่ย
แมรี่ไปแมรี่ไป
เอาแล้ว CSR ไหม
มีแมรี่ด้วยเหรอ
ไม่มี CSR แพ็คนี้อ๋อมีแบ็กกี้ครับผม
เฮ้ย
ใบนี้แพง
ดีใจด้วยครับผมเอาดีใจทำไมวะของตัวเองนี่หว่า
เฮ้ย 2980ว่ะ
เอาแล้วครับผม
ไอ้นี่2980 ไอ้นี่900 ทั้งที่เป็น VMAX โอ้โห อย่างซึม
เดี๋ยวผมแยกก่อนเดี๋ยวรอสโนผมแยกก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าผมมีอะไรติดไหม
ซองสุดท้ายครับ ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีอะไรเรียบร้อยลาก่อนครับ
อย่างน้อยก็ไม่โดน10,000 เยนครับผม
<laughs>
ไม่โดน10,000 เยนแล้วโอเคครับเดี๋ยวสรุป result นะฮะสโนเริ่มก่อนครับบาย
เดนี้680
ผมไม่ทำอะไรฮะ นั่งดูอย่างเดียว
ซึมเลยซึมเลย
<laughs>
680ครับ
ชามิสเล็ก980
980 1660
นี่900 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 นี่ 900
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
อ๋อตอน300
ออกตัน300 1960เท่าไหร่นะ
อาเรียโด200 200
200 อันนี้101จำได้
101
2160
ตัวอะไรอีกอะ
101
แซบบอล101
ตัวอะไรอีกอะผม
ถ้ามา101
ตามมา 101
มา 101
โคแบท300
มันก็ไป300 มีออฟ 101
อเมริกา
อะไรนะเดียวกัน
อีออฟ101
อเมริกา 100
เอาการ 101เหมือนกันมีแดงก็มีแดง 101
ดูยอดมีแดง
101
ตัวอะไรอีกอะ
2960
อเมริกา 101อเมริกา
เอาไม่ไกลเหรอเอาการ
อเมริกา
VMAX
101 101 100
VMAX
อานิมเฟีย VMAX
ดิมเฟีย101
สุดท้ายเต่าทอง VMAX
โอ้อันนี้มันต้องสืบ101
ไอ้นี่ 900จำได้980
100 980ใช่ไหม4240ครับคะแนนของสโนว์ครับผม
โอ้
เราก็บอกแรง
โอ้
ใครเท่าไหร่นะ 5,000 กว่าคะแนนนะครับ
เดี๋ยวผมเอา2บล็อกนี้มาโปะ
ชนะไปเลยดีกว่าถ้าเอาขนาดนั้น
โปรมันก็แพ้พี่เอ็มอยู่ดี
ได้นะ <laughs>
ของพี่อะไรอ่ะ
เอาเริ่มที่เอาวีก่อนมารุยาคุเดะ
วันนี้คุณดวงดีนะครับพรุ่งนี้ระวังโดนรถชน
100 เยน
ไม่เรากลับบ้านด้วยกันเรากลับบ้านด้วยกัน
รถไฟตกรางนะ
100 เยน
ก็ตกทางโบกี้เลยอย่าเพิ่งดิอะไรเนี่ย100อ่ะ
100 100 100
ร้อยร้อยร้อยมาเลย
ไอ้ไฟเยอร์400
อะไร 400 ไฟเยอะ400เหรอ
ไฟเยอร์ 400 เออตัวอินเฟีย100เดียวที่เราเรียกหมดเลย
อ่ะอันนี้100นะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะกองนี้400
ไฟเยอร์อีก 400
ซาเชียนมันถูกขนาด100เดียวเองเหรอครับ
เป็น800นะ
เหลือเชื่อ
จากนั้นเป็น VMAX ก่อนปิกาจู
ฟิว200มั้งเออ 200 เนโคซ่าเหรอ
1,000 เยน เดคอซ่า VMAX 300
300 ไอ้น้ำแข็ง200
200 1,500แล้วครับ
ตัวอะไรนายเก็ตเหรอ
นาเกส CSR
ใช่
นายเก็ต200
ตัน
ปลาหมึก300
200ปลาหมึก300
มาราม่า300
มาราม่า300
โอลิมปิโกตัวละ50
ก็เป็น200เหมือนเดิม
ตัวไอ้นี่2980 2980
เท่าไหร่ 2980ครับ5480ครับ
เอ้ยบอก
ชาเท่าไหร่อ๋อ4,000 กว่า4160ว่าประมาณนี้
ไร้ประโยชน์
โอเคครับเฮ้ยคลิปหรือคุณครับ
บล็อกครับ
ออกบล็อกครับผม
โอเคจากท่านละ
โอเคจบไปแล้วนะ3ยกนะฮะกับ Battle Box Challenge นะฮะระหว่างเอมมี่จังกับ
ผมสโนว์ครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะแพ้ทั้งสามเก่งเหลือเกินครับโอ้โหคนคนนี้
ครับ รับทราบ หยุดผมไม่อยู่ใครก็ได้หยุดผมทีครับช่วยหยุดผมหน่อยครับผม
คนนี้น่า โอ้โหถ้าไปแข่งนี่น่าจะดวงแบบว่าเหนือแชมป์แชมป์เหนือแชมป์อีกที
หมายถึงว่าอยู่โต๊ะล่างอยู่โต๊ะล่างเอาละส่งมั่วแล้วเอาละส่งมั่วแล้ว
ไปไปคุยกับตัวเองดีกว่าไปเข้ามาคุยกับผม
โอเค แต่ว่าตอนนี้ต้องคุยกับกล้องก่อนเดี๋ยวมันจะยาวจะบอกว่าเราซื้อ1บล็อกใช่ไหมมันจะแถมตัวอะไรมาให้ครับคุณสโนว์ครับผม
เออโอเค มันจะมีซาเชียนมี
ยูทู
ผมนินจา มีมิวทูครับผม
เป็น V Union เป็น4ส่วนเหมือนโมรูเปโกะที่เป็นคลิปตอนต้นเลย
ใช่ที่ได้เปิดไป
1บล็อกแถม1แพ็ค random นะครับซื้อ1ชุดยังไงก็ได้ครบ4ส่วนนะแต่ว่าตัวใดตัวหนึ่ง
ใช่ ใช่
นะฮะ random
สุ่มตัวใดตัวหนึ่งครับผมแล้วก็มีเวลาจำกัดนะครับรีบซื้อกันนะครับเดี๋ยวถ้าเลยเวลาไปแล้วอาจจะไม่ได้นะครับผม
ครับผม ใช่ระหว่างที่บอกคลิปว่าเวลาจำกัดคนตัดก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยจะเวลาจะจำกัดหรือเปล่าของจะหมดก่อนหรือเปล่านะฮะอย่าลืมนะฮะถ้าผมอัพไม่ทันก็ถือว่าได้ดูเป็นที่ระทึกแล้วกันแต่ถ้าอัพทันก็อย่าลืมไปซื้อแล้วกันนะครับตามรายการชั้นนำทั่วไปเทปนี้นะฮะเราจะขาดใครไปไม่ได้ถ้าเราไม่ขอบคุณบุคคลที่สำคัญครับเขาคือใครครับผม
เขาคือเพจทีวีนะครับผมที่สปอนเซอร์บล็อกมาให้เราเปิดในคลิปนี้ครับผม
ครับผมครับผมแล้วก็กราบขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมเราจะไปกันแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้อยากให้เราอัพคลิปเร็วคลิปช้าเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยอยากให้เราทำอะไรอีกนะฮะคอมเมนต์ได้อีกนะครับผมและเราจะอ่านและพิจารณาแล้วก็จะทำนะครับครับผมวันนี้ผมสองคนและตากล้องขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แค่กด
สวัสดีครับ
Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
เย้